กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 37 หาแม่ของลูก คำหวานเดินทางมาถึงอเมริกา ซึ่งก็พอดีกับแม่ของลินดาจากไปอย่างสงบ เธอทันได้อยู่ดูใจท่านพอดี คำหวานต้องช่วยลินดานั้นจัดการธุระเรื่องงานศพทั้งหมด เนื่องจากเพื่อนสนิทไม่เป็นอันทำอะไรหรอก ลินดาเอาแต่ร้องไห้เสียใจ สูญเสียบุคคลสำคัญที่สุดในชีวิตทั้งสองคน ในเวลาห่างกันไม่ถึง10 ปีซะด้วยซ้ำ ลินดาจ๊ะ กินข้าวหน่อยสิ สาวหน้าหวานเดินเข้ามาในห้องของเพื่อนตัวสูง คำหวานสั่งไม่ให้ลินดาล็อกห้องนอนเด็ดขาด เพราะกลัวว่าเพื่อนสนิทคนนี้จะทำอะไรโง่ๆ ข้าวปลาก็ไม่ยอมกิน นี่ขนาดขู่เข็นว่าถ้าลินดาไม่กินแล้วล่ะก็ คำหวานก็จะไม่กินเหมือนกัน นั่นล่ะ ลินดาถึงได้ตักของกินเข้าปากตัวเองบ้าง ฉันเหนื่อยจังเลยหวาน ไม่ค่อยมีแรงยังไงก็ไม่รู้สิ ลินดาเหมือนกับคนหมดอาลัยตายอยากในชีวิต สูญเสียพ่อกับแม่ในเวลาห่างกันไม่กี่ปี ญาติพี่น้องที่ไหนก็ไม่มีอีก ในชีวิตนี้ ลินดาเหลือแค่เพื่อนสนิทคนเดียวเท่านั้น ถ้าหวานไม่อยู่นี่ ลินดาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อ นี่ก็ผ่านมา2 เดือนแล้ว แต่ละวันลินดาผ่านไปอย่างทุกข์ทน ไม่อยากออกไปเจอหน้าใครทั้งนั้น อยากจะนอนอยู่นิ่งๆบนเตียง ไม่อยากทำอะไรหรอก ลินดารู้สึกเบื่อไปทุกอย่าง นี่ ลุกขึ้นมานี่ วันนี้ฉันจะพาเธอไปหาหมอ วันนี้คำหวานต้องพาเพื่อนสนิทไปหาหมอให้ได้ เธอโทรเข้าไปปรึกษาอาการก่อน ซึ่งทางโรงพยาบาลแนะนำว่าควรจะพาลินดาเข้าไปพบแพทย์ ฉันไม่ไปเด็ดขาด ลินดายืนยันจะไม่ไปโรงพยาบาลหรอก แค่อยากนอนโง่ๆอยู่ตรงนี้ นี่ก็ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว ห้องก็รก ลินดาไม่ยอมให้ใครเข้ามาในห้องเด็ดขาด นอกจากเพื่อนสนิทอย่างคำหวาน ถ้าเธอไม่ยอม ฉันจะหนีกลับเมืองไทยแล้วนะลินดา จะไม่อยู่กับคนเอาแต่ใจแบบเธอแล้ว คำหวานทำทีไม่สนใจคนซึมเศร้า บอกจะหนีกลับเมืองไทย ถ้าลินดาไม่ตามใจเธอแล้วล่ะก็ ก็ได้ ไปโรงพยาบาลก็ไป อย่าเพิ่งกลับไปนะหวาน ลินดารีบลุกขึ้นมากินข้าว ไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย จากนั้นก็ไปที่โรงพยาบาลกันต่อ หมอตรวจอาการให้ยาลินดามารับประทานอีก คำหวานรู้สึกหมดห่วงไปเปลาะหนึ่ง อย่างน้อยถ้าทานยานี้ไปตลอด ลินดาก็จะมีอาการดีขึ้นตามลำดับ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน คำหวานเดินออกมาจากโรงพยาบาล เธอเจอเข้ากับป้ายขนาดใหญ่ มันเขียนว่า ขอเชิญท่านที่สนใจ ร่วมฟังเทคนิควิทยาการแพทย์สมัยใหม่ของการตั้งครรภ์ คำหวานสนใจทันทีแบบไม่ต้องคิด การมีลูกคือสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่หรอ มันคือเป้าหมายสูงสุดของคำหวาน เธอจูงมือลินดา เลี้ยวกลับแล้วตรงไปที่ห้องประชุม เพื่อฟังการบรรยายพิเศษ ในห้องนั้นมีคนมากกว่าพันคนซะอีก แล้วก็ต้องแปลกใจว่าที่นี่ล้วนแล้วแต่มีผู้หญิง เธอมองหาผู้ชายแทบไม่พบ ยกเว้นแค่ทีมศาสตราจารย์ที่บรรยายอยู่บนเวที เพื่อนสาวทั้งคู่ลงทะเบียนก่อนจะได้ป้ายประชุมมาแล้ว พวกเธอมานั่งรอจนกระทั่งไฟในห้องประชุมเริ่มดับ แล้วศาสตราจารย์ก็เริ่มพูด
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเผยแพร่เทคโนโลยีที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในโลก จะเป็นอย่างไรถ้าผู้หญิงด้วยกันนั้นสามารถมีลูกด้วยกันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายแม้แต่น้อย
ศาสตราจารย์สูงวัยขึ้นมาบรรยายแล้ว แค่เริ่มต้นหัวข้อ คำหวานกับลินดาก็ขนลุก แล้วคนทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ จนตลอดระยะเวลา4 ชั่วโมง แทบไม่มีคนเดินเข้าออก ทุกคนตกอยู่ในวังวนของการบรรยายในครั้งนี้ มันน่าตื่นเต้นและสนใจมากเหลือเกิน จนกระทั่งการบรรยายจบนั่นแหละ ถึงได้เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถาม แล้วก็เกินคาด การซักถามและตอบกลับใช้เวลาอีกกว่า4 ชั่วโมง คำหวานยังตกอยู่ในบ่วงของการบรรยายที่สุดแสนจะพิเศษ เธออยากมีลูก แล้วถ้าเป็นไปได้ เธอเองก็อยากจะมีลูกกับผู้หญิงก่อน อยากลองให้มันถึงที่สุดก่อน ถ้าหาไม่ได้ ค่อยไปหาน้ำเชื้อจากผู้ชายก็ยังดี คำหวานไปต่อแถวขอใบสมัครเข้าร่วมโครงการพิเศษ รับเพียงแค่500 คนเท่านั้น ต้องส่งเอกสารหลักฐานให้แล้วเสร็จภายใน3 เดือน เพื่อที่พวกเขาจะพิจารณาแล้วให้ใครว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้บ้าง เงินค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล คนสมัครเองก็ต้องออกเองทั้งหมด แน่นอนว่าคนที่เข้ามาฟังนั้น เขาขั้นมหาเศรษฐีกันทุกคนนั่นแหละ โครงการวิจัยนี้ไม่ได้รับรองผลจะตั้งครรภ์ได้ 100% หรอก มันมีกฎข้อบังคับอีกมากที่ต้องรู้ ลินดา ฉันอยากมีลูก คำหวานกลับมานอนคิดทั้งคืน นี้เป็นโอกาสที่ดีมาก ที่เธอจะได้มีลูกกับเขา คำหวานอยากจะมีลูกฝาแฝด แล้วก็ต้องเป็นลูกที่เกิดกับผู้หญิงด้วยกันเท่านั้น แต่ปัญหาก็เข้ามา เพราะเธอน่ะ จะมีลูกกับใครดีล่ะ
แล้วเธอจะไปเอาผู้หญิงอีกคนมาจากไหนหวาน ทางนั้นเขาก็บอกนี่ ถ้าเป็นเอเชียก็ต้องเอาเอเชียเหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นเชื้อชาติเดียวกันก็ยิ่งดี
ลินดาตกใจกับความคิดของเพื่อนสาว จู่ๆก็อยากมีลูกปุ๊บปั๊บ ลินดาเองก็อยากมีนั่นแหละแต่คนรักยังหาไม่ได้เลย การจะหาแม่ของลูกสักคนนั้น มันทำได้ยากเย็นยิ่ง ถ้าเป็นไปได้ ลินดาอยากจะหาคนที่ตรงสเปคตัวเองสักหน่อย ต้องหาให้ได้ภายใน3 เดือนนี้ นะ ลินดา ช่วยฉันหาหน่อยนะ คำหวานออดอ้อนเพื่อนตัวสูง ผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือ จะทำให้ลินดาหายเหงา เธอจะทำให้ลินดาวุ่นวายกับการตามหาผู้หญิงที่มีเชื้อชาติไทยให้กับเธอยังไงล่ะ
ทำไมเธอไม่จ้างสักคนละหวาน
ลินดาว่าไปจ้างเอาผู้หญิงสักคนมาแกล้งทำเป็นคนรักไม่ดีกว่าหรอ เสร็จงานก็จ่ายเงินให้ ไม่ ฉันอยากได้คนดีๆหน่อย ศึกษานิสัยใจคอเขาไปด้วย ไม่อยากให้ลูกออกมามีเชื้อฆาตกรโรคจิตนะ แล้วเธอว่า คนดีๆแบบไหนเขาจะยอมทำแบบนี้กันล่ะ ดีไม่ดีจะแจ้งตำรวจมาจับฉันซะด้วยซ้ำ
ในที่สุดโปรแกรมหาคู่ยุคบุกเบิกของโลกก็ถูกเปิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลินดาประกาศนัดเดทให้กับคำหวาน ข้อความแชทถูกส่งมาไม่เว้นแต่ละวัน แต่ละรายนั้นเป็นผู้ชายแอบแฝงมาก็มาก ลินดาด่ากระเจิงก่อนจะบล็อกทิ้งไปทุกรายนั่นแหละ จากวันเปลี่ยนเป็นอาทิตย์ จากอาทิตย์เปลี่ยนเป็นเดือน ก็ไม่มีวี่แววว่าคำหวานจะตามหาแม่ของลูกอีกคนได้
โอ้ย ทำไมมันหาเกย์เชื้อชาติไทยยากแบบนี้ละหวาน ฉันว่าเธอไปหาเอาที่เมืองไทยดีกว่าปะ
ลินดาแนะนำเพื่อนสาว หาที่นี่ยังไงก็หาไม่ได้ คนจากโลกอินเทอร์เน็ตนั้น หาได้ยากมากๆ ที่จะจริงใจและไม่ลวงหลอก
ประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก เอาคนไทยที่อยู่ที่นี่ ฉันอยากได้แบบไม่ผูกพันนะ คลอดลูกแล้ว ฉันจะพาลูกฉันกลับบ้าน ถ้าเขาอยากได้ค่าตอบแทน ฉันจะจ่ายให้อย่างงามเลย
คำหวานวางแผนในใจว่า เธอจะจ้างเขามาทำลูกกับตัวเอง จ่ายค่าเสียหายให้ ส่วนลูกเป็นของเธอทั้งหมด เธอจะเก็บลูกเอาไว้เลี้ยงคนเดียว คำหวานไม่อยากมีคู่ เธอแค่อยากได้ลูก แต่ก่อนจะหาลูกได้นั้น จะต้องหาแม่อีกคนของลูกซะก่อน
โอเค ฉันจะลองหาอีกที เธอจะมีลูกสมใจ เชื่อฉันนะหวาน
ลินดาจะช่วยเพื่อนสาวสุดความสามารถ โทรหาอดีตเพื่อนร่วมงานสายเทคโนโลยี ให้อีกฝ่ายช่วยอีกแรงซะก่อน
ขอบคุณนะลินดา และแล้วลินดาก็จัดการให้เพื่อนสาวจนได้ วันนี้พาสาวหน้าหวานมานัดเดทที่ร้านอาหารขึงผับ ใกล้ๆกับเมืองที่ลินดาอยู่ ลินดามองซ้ายทีขวาที นี่มันเลยมาเป็นชั่วโมงแล้ว แต่คู่นัดเดทของคำหวานก็ยังไม่โผล่หน้ามาอีก จากนั้นก็เห็นร่างกลมๆวิ่งมาอย่างกระหืดกระหอบ อีกฝ่ายนั่งตรงกันข้ามกับฝั่งของเธอ
ขอโทษค่ะที่มาช้า พอดีตื่นสายไปหาหมอที่โรงพยาบาลช้านะคะ พอดีมีตรวจเบาหวาน หัวใจ ไต ความดัน ไขมัน แล้วก็โรคประจำตัวนะคะ
คำหวานกับลินดามองหน้ากันทันที ตื่นสายเนี่ยนะ มาช้าเป็นชั่วโมงแล้ว แล้วโรคประจำตัว อะไรอีรุงตุงนางขนาดนั้น โอ้ย ลินดาอยากจะเอาขวดซอสมะเขือเทศตีหัวนัก แล้วแบบเนี้ยไม่ผ่านเด็ดขาด ถ้าหลานลินดาโตมา แล้วเป็นคนไม่ตรงต่อเวลาล่ะ แบบนี้มันจะไม่ดีนะ ไหนจะรูปร่างที่เกินอ้วนมาอีก แล้วไงตอนที่ส่งรูปมา มันผอมกว่านี้ล่ะ แบบเนี้ยตรวจร่างกายยังไงก็ไม่ผ่าน ไหนจะโรคประจำตัวอีกกุรุตนั่นอีก ลินดาไม่อยากให้คำหวานไปเสียเวลากับคนแบบนี้
ป่าหวาน กลับบ้าน
ลินดาเสียมารยาทจูงมือคำหวานลุกขึ้น เดี๋ยวสิลินดา เสียมารยาท คำหวานพยายามจะขืนตัวเองออก แต่แม่ตัวดีแรงเยอะสุดๆ ฉุดคำหวานขึ้นรถไปจนได้
อ้าวคุณคะ
สาวตัวกลมร้องตาม เธอก็แค่มาช้าไปชั่วโมงเดียวเอง เซ็งเลย นานๆทีจะได้ออกเดทกับคนผอมสักที เสียดายเลย แล้วคนนี้ก็ดันสวยชะมัด
คราวเนี้ยไม่พลาดแน่ เชื่อฉัน
คราวนี้เป็นการนัดดูตัวครั้งที่สอง ลินดาใส่สเปคลงไปว่า ห้ามอ้วนเกินกว่าเกณฑ์ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง คนนี้ทำงานเป็นผู้จัดการโรงแรมซะด้วย ดูเข้าที มีสกุลดลชาติ เหมาะสมที่จะเป็นผู้บริจาคสเต็มเซลล์ให้กับเพื่อนสาวอย่างคำหวาน สวัสดีค่ะ ฉันคำหวาน ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ฉันปลายฟ้า ยินดีที่ได้รู้จักคุณคำหวานเช่นกันค่ะ
ลินดานั่งอยู่ห่างๆ เห็นว่าคนนี้หน้าตาท่าทางดูโอเค เธอก็ค่อยเบาใจหน่อย ลินดานั้นอยากให้เพื่อนสาวเข้าไปทำความรู้จักด้วยตัวเองก่อน
สวยจังเลยนะคะ
ปลายฟ้าชมคู่นัดเดทของตัวเอง ก็คำหวานสวยจริงๆนี่ สวยกว่าทุกคนที่เคยเจอมาด้วยซ้ำ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ คำหวานไม่ได้เขินอายกับสายตาและคำชมของปลายฟ้าหรอก เธอนั่งนิ่งๆ แล้วประเมินคู่เดทของตัวเองว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าฉันเดทกับคุณ ดิฉันจะได้อะไรบ้างคะ หมายถึงยังไงนะคะ คำหวานตกใจ ทำไมเดทกับเธอต้องได้อะไรด้วยล่ะ หรือว่าปลายฟ้าอยากจะนอนกับเธอหรือเปล่า เรื่องนั้นคำหวานไม่พร้อมหรอก แค่ครั้งเดียวกับโจรนั่น เธอก็เข็ดขยาดจนตายแล้ว ลองคุยเรื่องความเป็นไปได้ที่อีกฝ่ายอยากจะช่วยให้เธอสมหวังในเรื่องลูก แล้วค่อยคุยเรื่องค่าตอบแทนกันทีหลัง แหม คุณคะ ฉันไม่เก็บเงินก็ได้ค่ะ นี่เห็นว่าคุณสวยหรอกนะ ปะ ไปโรงแรมกันเลย มันห่างจากที่นี่ไป2 บล็อกเอง แต่ค่าโรงแรมคุณต้องจ่ายนะ ส่วนค่าตัวฉันไม่คิด คุณสวยจนฉันอยากจะขึ้นเตียงกับคุณซะตอนนี้เลย ปลายฟ้าลุกขึ้น ฉุดเอาข้อมือเรียวเล็กของคำหวานให้ลุกขึ้นตามกันมา เห็นแล้วรู้สึกกลัดมันเป็นอย่างยิ่ง อยากพาคำหวานไปขึ้นสวรรค์ด้วยกันซะเหลือเกิน ลินดา ช่วยด้วย คำหวานหันไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสาวทันที นี่ก็อีกคน นัดอะไรมาให้เธอเนี่ย ลินดาดึงตัวคำหวานออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้ว ลินดาไม่คิดว่าแม่สาวนั่นจะทำงานทั้งนอกบ้านและบนเตียงนี่ นอกจากจะเป็นผู้จัดการแล้ว อีกงานคือขายตัวให้กับผู้หญิงด้วยกันอีกต่างหาก ลินดาคิดว่าคนในโลกอินเทอร์เน็ตหาดีๆไม่ได้อีกแล้วล่ะ และแล้วลินดาก็ได้คนที่สามมาให้เพื่อนสาวหน้าหวาน คราวนี้นัดมาที่บ้านของลินดาเองเลย ดิฉันมาอยู่ที่นี่ได้10 กว่าปีแล้วค่ะ ได้สัญชาติเป็นคนที่นี่ไปเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ค่ะ เห็นในโปรไฟล์บอกว่าคุณทำธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ ลินดาจะไม่ปล่อยแม่หน้าหวานไว้กับคนแปลกหน้าอีกแล้ว กลัวเพื่อนจะโดนฉุดไปข่มขืน ใช่แล้วล่ะค่ะ สาวเท่ยิ้มรับเต็มใบหน้า วันนี้ตัดสินใจมาเดทกับผู้หญิงเชื้อชาติเดียวกัน เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงผิวสีและผิวขาวนั้นน่าเบื่อเกินไปสำหรับตัวเองแล้ว ทั้งอกและเอว ไหนจะบั้นท้าย มันดูตุ้มตามจนเกินไป อยากลองอะไรที่มันบอบบาง และสวยงามอย่างผู้หญิงตรงหน้า ขอโทษนะคะ คุณทำธุรกิจอะไรหรือเปล่า ลินดาต้องซักไซ้ให้ละเอียด และอีกฝ่ายก็ตอบว่า ก็ ค้าเนื้อทั่วไปอะค่ะ อ๋อ หมายถึง <laughs> คุณทำปศุสัตว์ใช่ไหมคะ โอเค ลินดาให้ผ่าน คนแบบนี้แหละ ที่คำหวานควรจะไปต่อ มีการมีงาน มีธุรกิจให้ทำ จะได้ไม่หวังมาหลอกเพื่อนเธอมากมาย เหมือนอย่างคนที่ผ่านมายังไงล่ะ เอาตรงๆนะคะถือว่าเรามาจากประเทศเดียวกัน ไม่ได้เป็นปศุสัตว์หรอกค่ะ ขายเนื้อ ขายกัญชาแล้วก็ยาเสพติดทั้งหลายนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะฉันเส้นใหญ่มากเลยชาติเนี้ยยังไงก็ไม่มีทางโดนจับได้หรอกถ้าคุณหวานเดทกับฉันอยากจะลองตัวไหนฉันมีให้ลองหมดทุกประเภทนะคะเนี่ยวันนี้ฉันพกติดตัวมาด้วยนะคะ <laughs> เอาไหมล่ะลองแล้วนะคุณจะพบความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้ในโลกของความจริงนี่ เออ อ่า อู้ ขอบคุณมากนะคะอุ้ยตายเราสองคนลืมไปว่าต้องรีบแล้วค่ะ พอดีฉันกับหวานมีนัดรับยาต้าน HIV ของโรงพยาบาลวันนี้ ลินดาที่หายตกใจกับอาชีพของคู่เดทคนที่สามรีบแก้ไขสถานการณ์ก่อนจะบ้าเหรอนี่มันเจ้าแม่ขายยาชัดๆฮะ HIV อุ๊ยตายเพิ่งคิดได้ว่าต้องไปรายงานตัวที่ศาลวันนี้เหมือนกันนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ ทางเจ้าแม่ค้าเนื้อเห็นว่าผู้หญิงไทยหน้าหวานมีเชื้อไม่ดีก็ตกใจก่อนจะรีบแก้เก้อว่าตัวเองก็ต้องไปขึ้นศาลเหมือนกันนั่นแหละ และแล้วคู่เดทคนที่สามของคำหวานก็กลับไป ลินดาน้ำตาตกนี่หาอะไรมาให้เพื่อนวะเนี่ยแล้วทำไมถึงมีแต่คนแปลกๆคนธรรมดาไม่มีบ้างหรอ หวานเธอเลิกเถอะนะผู้หญิงไทยดีๆหาโคตรยากเลยอะมีลูกแบบธรรมดาได้ไหมถือว่าฉันขอร้องล่ะ ลินดาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนสาวยุติการตั้งครรภ์แบบล้ำสมัยนี่ซะ ก็มันหาผู้หญิงดีๆไม่ได้เลยสักคนก็ช่างมันเถอะท้องแบบธรรมดาเอาผู้ชายที่ขายน้ำเชื้อโปรไฟล์ดีๆมีตั้งเยอะแยะ ฉันว่า ฉันรู้แล้วว่าจะหาได้จากที่ไหน แล้วคำหวานก็คิดออกเธอจะหาแม่ของลูกอีกคนมาจากไหน ใครที่ไหนฉันรู้จักปะ ลินดาถามเพื่อนสาวด้วยความตื่นเต้นแหมแอบอุบกันเงียบไม่ยอมบอกกันเลยนะแม่เก๋หน้าหวาน รู้จักสิ รู้จักดีด้วยล่ะ คำหวานหรี่ตามองเพื่อนจากนั้นก็ขยับเข้าไปแนบชิดกับเพื่อนสาวคนแมน บอกหน่อยสินะ ฉันจะช่วยสแกนไงว่าผ่านเปล่าหลานฉันออกมาต้องเป็นคนดีมีคุณภาพนะจ๊ะ เธอไง ฮะ ฉันเนี่ยนะ ใช่แล้วนะลินดามาแกล้งเป็นแฟนกันแล้วไปบริจาคสเต็มเซลล์ให้ฉันหน่อยถ้าเป็นเธอฉันยอมให้เด็กๆเรียกเธอว่าแม่หรือเธอจะปิดเป็นความลับก็ได้นะเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่2 เดือนต้องไปยื่นใบสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วถือว่าเพื่อนขอร้องเธอนะ คำหวานถึงกับลงทุนนั่งลงไปคุกเข่าอ้อนวอนลินดาต่อหน้าต่อตาแล้วหาใครไม่ได้ก็เอาจากลินดานี่แหละ
ฉันจะยอมเธอทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องนี้อยากถ้าฉันอยากมีลูกกับเธอ เราก็เท่ากับ เป็นผัวเมียกันนะสิหรือฉันไม่เอาด้วยหรอก มีเมียแบบเธอ ฉันตุยพอดีเลย
จับบ้าหรือยังไงกัน ใครจะเป็นเมียเธอไม่ทราบฮะ ฉันก็แค่ขอสเต็มเซลล์เธอเท่านั้น นะลินดา มาแกล้งเป็นคู่รักกัน ฉันอยากมีลูกสัก2 คน ชาติเนี้ยตั้งปณิธานเอาไว้แล้วนะ ว่าจะเป็นโสด เธอเองก็ไม่คิดจะแต่งงานกับผู้ชายแล้วมีลูกไม่ใช่หรอ ไม่อยากมีลูกเป็นตัวแทนให้ตัวเองหรือยังไง นี่ไง ให้ฉันอุ้มท้องให้ แต่ฉันขอสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกทั้งหมดเลยนะ
ฝันไปเถอะอยากถ้าเธอผิวเข้มหน้าอกใหญ่หน่อยบั้นท้ายงอนงอน ฉันอาจจะพอพิจารณาแต่เนี่ย <laughs> ไม่เลยสักนิด
ลินดาพูดไปก็พิจารณาไปแม่ของลูกลินดาน่ะต้องตรงตามสเปคของเธอตามที่ตั้งใจเอาไว้เท่านั้น ไม่ยอมฉันหรอลินดาถ้างั้น ฉันจะจับเธอปล้ำจริงๆแล้วนะ จะยอมดีๆไหม คำหวานลุกขึ้นมายืนก่อนจะโถมตัวใส่แม่เพื่อนสาวตัวโต และจากนั้น คำหวานก็เริ่มจักกะจี้ไปทั่วตัวนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไม่ยอมเธอดีนัก
<laughs> ไม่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 ฉัน ไม่ยอมเธอหรอก
<laughs> ลินดาจักกะจี้จนน้ำตาทะลักแต่ยังไงก็ไม่ยอมอยู่ดีนั่นแหละคำหวานเพื่อนโง่คิดอะไรแผลงๆเธอน่ะเป็นเพื่อนมันนะจะมายกตำแหน่งให้เป็นหมามีของลูกได้ยังไงกันล่ะมันคงน่าปวดหัวพิลึกกึกกือนั่นแหละ จนแล้วจนรอดลินดาก็ไม่ตกบ่วงของคำหวานแม้แต่น้อยคำหวานอุตส่าห์เพียรเฝ้าพยายามทำดีกับเพื่อนสาวคนแมนแต่สุดท้ายแม่เพื่อนสนิทก็หนีออกจากบ้านไป ก็ ลินดาเริ่มกลัวคำหวานแล้วนะสิ คำหวานได้แต่หัวเราะลั่นบ้านเพราะแม่บ้านเดินมาบอกว่าลินดาบินไปเที่ยวฝั่งตะวันออกสักพักจนกว่าเธอจะกลับมาอาการปกติโธ่คำหวานก็แค่แกล้งเพื่อนไปแบบนั้นเท่านั้นเองลินดาไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี่นาคำหวานก็เลยตื้อหนักๆเข้าให้ลินดาหนีออกจากบ้านไปเจอบรรยากาศไปเจอสถานที่ใหม่ๆจะได้คลายเหงาคลายเศร้าลงไปได้บ้าง1 เดือนผ่านไปคำหวานยังหาผู้หญิงคนไทยไม่ได้เลยเธอออกไปเดทบ้างแต่ก็อย่างว่าไม่มีใครเข้าตาเธอสักคนนี่ก็เหลือเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นก่อนที่จะส่งใบสมัครคำหวานคงจะหมดหวังแล้วล่ะที่จะมีลูกกับผู้หญิงสักคนถามว่าทำไมต้องเป็นผู้หญิงเหตุการณ์ในมหาลัยคราวนั้นมีผลมากต่อการตัดสินใจ รวมไปถึงการเป็นเกย์ของคำหวานพอสมควร เธอไม่อยากให้ผู้ชายนั้นมามีส่วนร่วมกับการตั้งท้องของเธอหรอก ถ้าเป็นไปได้ ถามว่าผู้ชายดีๆในโลกมีหรือเปล่า บอกเลยว่ามี แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ เธอกลัวและเข็ดขยาดกับผู้ชาย จนถ้าสามารถเลือกได้ ไม่อยากมีเศษเสี้ยว ส่วนผสมของลูกที่เกิดมาจากผู้ชายหรอก พอเธอเจอโครงการที่น่าสนใจนี่ แต่คำหวานก็หาผู้หญิงอีกคน ที่จะมาบริจาคสเต็มเซลล์ให้ไม่ได้ ความจริงมันก็มีแหละ แต่บางทีมันก็ต้องเลือกบ้าง ลูกเธอทั้งคนนะ เธอก็อยากออกมาให้ดีที่สุด ส่วนคนดีๆ เขาคงไม่ลงมาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้กับเธอหรอก มีแต่พวก แปลก ประหลาด ซึ่งคำหวานรับไม่ไหว2 อาทิตย์สุดท้ายของการยื่นใบสมัคร คำหวานยังกุมขมับเครียด เพราะหาคนจะมาร่วมขบวนการมีลูกไม่ได้ เธอนั่งมองนิตยสารแม่และเด็ก รู้สึกเสียดายสุดๆ อุตส่าห์มีโอกาสแล้วแท้ๆ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ในห้องของเธอก็ดังขึ้น น่าจะเป็นสายจากเมืองไทยนั่นแหละ ส่วนมากแล้ว เลขาโทรมารายงานเรื่องความคืบหน้าของโรงงานเป็นประจำ ไพลินทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ขาดตกบกพร่อง คำหวานเองก็บ้า ไว้วางใจโจรให้ดูแลธุรกิจ ไม่รู้สิ คงเพราะเธอ เห็นว่าไพลินรักเธอละมั้ง รักมากจนบางทีเธอก็คิดว่าไพลินเหมือนคนบ้า ที่เอาแต่เฝ้ารักเธออยู่แบบนั้น แล้วยังทำอะไรบ้าๆหลายอย่างเพื่อเธออีก สวัสดีค่ะ สาวหน้าหวานกรอกเสียงลงไปตามสาย เพื่อสนทนากับเลขาของตัวเอง แม่เลี้ยงคะ พี่เองค่ะ ไพลิน ใครอนุญาตให้คุณโทรหาฉันไม่ทราบ คำหวานรู้สึกไม่พอใจทันที เพราะโจรชั่วถือวิสาสะโทรหาเธอ เธอกรอกเสียงด่าไปตามสายด้วยความโมโห ไม่อยากแม้กระทั่งได้ยินเสียงของเขา มันจะทำให้ใจเธออ่อน ใช่ เธอยอมรับว่ายังหลงเหลือเศษใจให้โจรชั่วนี่อยู่ และคำหวานต้องการจะซักฟอกมันออกจากใจให้หมด ฟอกให้ขาวสะอาด และทางที่ดีที่สุด คืออยู่ให้ห่างจากไพลินเอาไว้ พี่ขอโทษค่ะ แล้วนี่โทรมามีธุระอะไร ตอนนี้พี่อยู่ที่อเมริกาค่ะ มาเซ็นสัญญากับคู่ค้าเรียบร้อย พี่ไปหาแม่เลี้ยงได้หรือเปล่าคะ มีเรื่องงานหลายอย่างที่ต้องคุย แล้วตอนนี้อยู่ไหน อยู่เมืองเดียวกันกับแม่เลี้ยงค่ะ พี่เพิ่งลงเครื่องมา ในเมื่อจะมาอยู่แล้ว จะโทรมาทำไมไม่ทราบ คำหวานวางสายใส่คู่สนทนาเสียงดัง เห็นไหมไพลินทั้งเจ้าเล่ห์ทั้งมารยา แบบนี้ไงล่ะ เธอถึงไม่อยากจะอยู่ใกล้แม้แต่น้อย แล้วคำหวานก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ ในเมื่อไพลินรักเธอมาก แล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอได้ ถ้าเธอขอให้ไพลิน บริจาคสเต็มเซลล์เพื่อให้เธอมีลูกล่ะ มันก็ดีหลายข้อ เช่น เธอจะได้ควบคุมไพลินตลอดชีวิต ไพลินจะไม่คิดทำอะไรโง่ๆถ้ามีลูก ไพลินจะไม่หาทางกำจัดลูก เพราะเธอเอาน้ำเชื้อของคนอื่นมาผสม ไม่รู้ล่ะ ป้องกันเอาไว้ก่อน ไพลินเป็นคนบ้า เผื่อเกิดไม่ชอบใจลูกของเธอขึ้นมาล่ะ ให้เป็นลูกไพลินนั่นล่ะดีแล้ว ข้อเสียก็คือ คำหวานอาจจะ กลับไปรักแม่ของลูกตัวเองเหมือนเดิมนะสิ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ